สบายสบายไปยืนอยู่นู่นน่ะ
อ่ะ
ฮะ
เปิดเผยราคาไหม พี่กุ้งเท่าไหร่นะ
อ่ะ ตัวนี้เท่าไหร่ครับผม
เก้า
สวัสดีครับแลนไบค์ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ขายปลีกขายส่งนะครับ มีให้เลือกเป็นพันคันนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเชิญเลยครับ
เคาะหิน
มันเป็นสติ๊กเกอร์เป็น
นะ ลองมาดูขยับมาเล่นรุ่นเล็กดูนะ
ได้นะฮะ
เดี๋ยวเราจะต่อด้วยเนี่ยมี AUX มีบลูทูธ
ใช่ครับ
นะ
แต่เพื่อความรวดเร็วในการเชื่อมต่อครับใช่
มีเจาะบลูทูธนะผม ขี้เกียจเข้าออกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
บลูทูธผมเจาะ AUX เลยสำหรับทางเลือกอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
อืม อ่าฮะ
ก็คือเสียงไม่ได้ด้อยลงไปเลยนะ
อัน ฮะอันนี้มันก็จะเป็น
คุณถือหน่อย
2.0 ก็คือไม่มีซับแต่ว่าก็จะ
2.0 ไม่มี sub โอ้ตัวเล็กอย่างนี้มี sub
ก็แปลกแล้วนะ
ก็ สุดยอดแล้ว
อ่าฮะ
นะ นี่นะฮะเนี่ยผมต่อ AUX นะ
อ่า
แล้วก็เรา อันนี้เราปรับเบสจากนี้ไว้ก่อนนะ
อ่า
ปิด volume ไว้หมดนะ
อ่า
นะฮะเดี๋ยวเราจะลองเปิดช่องผมดูมีเพลงเยอะแยะ
อ่าฮะ อ่านะครับถ้าเกิดใครอยากได้เพลงลิขสิทธิ์ที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นี่มาช่องพี่ได้นะ
ที่
มายืมเพลงที่มายืมได้ใช่ไหม
นะฮะ ได้เลยนะฮะได้เลยจะมาเอาไปได้เลยนะเป็นเพลงของ YouTube นะฮะ
นี่นะ ไหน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 ขอดูหน่อยนี่ถ้าเกิดใครอยากแบบเอาเพลงไปใช้อ่ะ
เดี๋ยวนะฮะ ใครอยากเอาเพลงไปใช้นะฮะก็คือ
เออ
ก่อนอื่นเข้ามาที่ช่องผมก่อนนะ
อ่าอ่า
เนี่ยแดดมัม
อ่า
พิมพ์อย่างนี้แหละ สมมุติว่าเข้ามา YouTube ใช่ไหมไม่รู้จะยังไงพิมพ์คำว่าแดดมัมเลยตรงตัวนะฮะ
อ่า อืม อืม
D A D
อ่า
M O M นะฮะอ้าวเดี๋ยวนะ
อ่า
D A D M O M นะฮะ
อืม
เนี่ยเราค้นหามันจะขึ้นมาเลยนะฮะ
อืม อ่า
นี่ช่องนี้เห็นป่ะ
อ่า
แดดมัมฟูลโฟกัสนะ
อ่าอ่า
ปึ๊บกดเข้าไป
อ่า
คราวนี้เราจะเข้ามาหน้าช่องแล้วนะฮะ
อ่า
เรา feed อันนี้จากโทรศัพท์นะเรา feed ไปเนี่ยมันจะมี playlist ผมจะทำ playlist ไว้อยู่นะฮะ
อืม
playlist ก็คืออัพโหลดยอดนิยมไปขี่จักรยานเอ่ยไปเที่ยวเอ่ยฮะมีไปเที่ยวด้วยนะ
อ่าครับผมอ่าอ่า
เราไปภูดึงกันนะฮะ ไปขี่จักรยานเนี่ยแล้วก็เลื่อนลงมาจนถึงล่างสุด นะฮะล่างสุดเนี่ยเลื่อนมาเรื่อยๆจะมีเพลงจาก YouTube ไม่มีลิขสิทธิ์
อ่า
สำหรับเอาไป test เครื่องเสียงได้
อ่า
นะผมทำไว้นะฮะ
ก็คือใครอยากมา test เครื่องเสียงแล้วกลัวติดลิขสิทธิ์เนี่ยมาใช้อันเนี้ยได้รับรอง
ใช่ นะ
ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ
นะตรงนี้นะ
อืม
ผมเปิดนะ
โอเคครับลองดู
อันนี้เปิดปุ๊บอันนี้ผมปิดเสียงไว้อยู่มา
อ่า ครับผม
เอานะเริ่มต้น
อ่า ครับ
วอลลุ่มอยู่ไหนอยู่นี่
อ่า
มาละ
อ่าอันนี้ก็จะเสียงปิดหมดเลยปิดกลางปิดแหลมปิดอะไรมา
ผม ปิดกลางปิดแหลมหมดเลยเอาเสียงแบบว่าไม่มีปรับแต่งอะไรเลย
อ่า อ่า
นี่ นี่ฮะ ตัวเล็กแค่นี้นะ มันออกที่โทรศัพท์ผมหรือมันออกตรงนี้วะ
อืม ออกนี้
อ๋อออกตรงนี้นะ
อ่า <chuckles> แยกแยกไม่ออกเพราะว่าเรายังไม่ได้เติมอะไรมากมาย
เฮ้ยเสียงดีนะ นี่เสียงชัดนะ โอ้โหนี่ตัว
อันนี้พี่เปิดเสียงจากโทรศัพท์สุดแล้วใช่ไหม
ตัวเล็กๆขนาดเดี๋ยวผมจะลดเลยนะนี่
อ๋อสุดแล้วฮะ
นะฮะลดเสียงนะ
อ่า
ผมเปิดขึ้นไปประมาณนี้นะ
อ่าโอเคสุดแล้วอ่าโอเค
สุดๆนะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองแต่งเสียงนะ
อืม
อันนี้ยังไม่บอกราคานะเพราะผมยังไม่รู้เลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ราคาเท่าไหร่ เหรอจริงเหรอ
ขนาดผมทำอยู่นี่ผมก็ไม่รู้
เราจะเพิ่มเบสก่อนนะ โอ้ โอ้เบสมาแล้วนะฮะเบสมาเราต้องลดเสียงหน่อยนะฮะ ปกติเป็นปกตินะฮะถ้าเบสมาต้องลดเสียง เพราะเดี๋ยวกระเพื่อมนี่เบสมาแล้ว นะ โอเคเบสโอเคนะ
อืม
ผมตั้งไว้แฟลตก่อนแล้วกันนะ
อ่าฮะ
เอาเสียงแหลมขึ้นนะ นี่นะฮะ มีเบสมีแหลมแล้วอันนี้คือแฟลตนะ โอเคนะ เฮ้ยกังวานนะ เสียงโอเคนะนี่นะฮะ
อือฮึ
เฮ้ยเสียงเบสนุ่มนะตุ่มมาแล้ว
อ๋อเอออ่า
นุ่มๆนะลึกๆเพิ่มเบสนะ นี่นะ โอ้โห โอ้โห
ดีดี
โอ้
เดี๋ยวรีวิวตัวนี้ให้พี่เขาฟัง
ใช้ได้นะ
อ่า
โอ้โห
ได้อ๋อเขาอยากให้รีวิวให้พี่เขาฟังงั้นเราเอาเลยป่ะ
ตัวใหญ่ด้วย ได้เลย เอาไหมเอาเลยไหม
เอาเลยลากไปเลยก็ได้โอเค
อันนี้เสียบมีเสียบแฟลชได้ป่ะ
ได้เลยพี่
เดี๋ยวยกไปตั้งนู้นเลย
อ่าโอเคโอเค
เอาสดๆเลยนะพี่นะ
อ่า
อันนี้เราลองเดี๋ยวขอถามราคาก่อนตัวนี้เท่าไหร่พี่ตุ้ม
2,500
ตัวนี้นะ 2,500 บาทเอง
สำหรับแดดมัมนะ
โอ้โห โฆษณาผมมาเลยไหมบอก 2,500 นี่โฆษณาขึ้นเลย
<chuckles>
สำหรับแดดมัมนะ
สำหรับแดดมัมด้วยนะ
ก็คือผมต้องซื้อผ่านผม
อ่า
ผมจะไปขาย 4,000 ก็ได้
อ๋อมาจากแดดมัมครับมาจากแดดมัมนะ
<chuckles>
อ๋อ
อ่าฮะ
มาจากแบ็กมัมนะฮะ 2,500 บาทเอง
อ่า
เดี๋ยวเราปิดตรงนี้ก่อนนะ
อ่า พี่เอาแฟลชไดรฟ์ของพี่มาเลยก็ได้นะ
ก็คือเรา
ลองแฟลชไดรฟ์มาก่อนก็ได้
เนี่ยนะฮะเราเล่นกันสดๆเลย
เออ อ่า
ลองตัวนี้ก็คือเนี่ยแฟลชไดรฟ์อยู่นี่
อ่าอ่า
นะ
อ่าอ่า
ลองกับแฟลชไดรฟ์นะครับ
อ่า
เอาเลย ถ้ารุ่นใหญ่ๆเราจะมีช่องแฟลชไดรฟ์เนาะ
ใช่
แต่ก็ถ้าเกิดรุ่นเล็กๆก็จะ
แบตหมดเปล่า
อันนี้ไป
เสียบมาเสียบหน่อย
นะฮะ ใหญ่สุดแล้วใช่ไหม
อันนี้ใหญ่สุดแล้วแต่เราเคยทำใหญ่กว่านี้อีก
เคยใหญ่กว่านี้เหรอ
ใช่เราเคยทำใหญ่กว่านี้อีก
โอ้
อันนี้เปลี่ยนเพลงมั้งใช่ถ้าเลื่อนไปใช่
ใช่โหมดเปลี่ยนเพลงฮะ volume ผมหาเดี๋ยวเรา โอ้เดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็น
โอ้โห <laughs> ตกใจตกใจ
ใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงเมื่อกี้เราไม่รู้นะ
เออ
เราก็เลย volume แรงไปหน่อย เราลดเสียงแหลมเสียงอ๋อนี่มีเสียงกลางให้ด้วย
อ่า ใช่ใช่
เราลดก่อนนะ
อ่าอันนี้คือเสียงธรรมดาก่อน
เอา volume ธรรมดาก่อนเลย
จริงแล้วธรรมดามันก็ออกครบอยู่แล้ว
เนาะ
มันก็ออกครบอยู่แล้ว แต่ว่าเพื่อความมีมิติเราก็ต้อง
เอานะ เราจะเริ่มแล้ว เราจะเริ่มเล่นแล้วเอา sub ก่อนนะ
อ่า โอ้โห
โอ้โหนี่ลำโพงกี่ดอกวะเนี่ย
8 นิ้วครับ8นิ้ว 8 นิ้ว
กี่นิ้วนะ โอ้อ๋ออันนี้ไม่ใช่เหล็กนี่เป็นผ้าเนาะ
ใช่
อ๋อนึกว่าเหล็ก
พี่กุ้งอันนี้ 8 นิ้วกี่ดอกนะ
ใช่โอเค
สองดอกเดียว นี่8 นิ้วดอกเดียวนะ
ดอกเดียว
แล้วก็4 นิ้วอ่ะสี่ดอก power 100 100 200
มันเป็น5 ดอกตัวนี้
ใช่
ในนี้มี5 ดอกเลย
ใช่
4 นิ้ว4 ดอก
เจ็ดดอกใช่ไหมอ๋อมีแหลมอีกสอง
ทั้งหมดมี5 ดอก
เจ็ดครับ
7เสียงแหลมอีก
มีแหลมสองนะ
แหลม2
อ่า
แล้วก็4 นิ้ว4
4 นิ้วสี่
เป็น 6
แล้วก็
แล้วก็8 นิ้ว
อีกหนึ่ง
โอ้เนี่ยหมดตัวเนี่ยรูเนี่ย
นะฮะ
เอานะ เมื่อกี้เบสนะฮะเสียงกลาง
อ่า
แหลมนะ
อ่า
อันนี้แฟลตนะ ตั้งแบบกลางอย่างเดียวนะครับก็คือขึ้นมา12 นาฬิกาทุกตัว12 นาฬิกาหมด
อันนี้มันต้องซื้อไปอารมณ์แบบซื้อไปตั้งแล้ววางไว้เลยขี้เกียจยก หนัก หนักก็ โอ้ย
โอเคนะ
สิบกว่าโลได้มั้ง 10 โลได้อะ
ใช่ โอ้โห โหเสียงอันนี้เราเมื่อกี้เราตั้งแฟลตหมดเลย
อ่า อืม
12 นาฬิกาหมด เสียงไม่แน่นใช่ปะ
พี่กุ้งกี่บาทนะ เท่าไหร่นะ 9,500เนี่ยบ่ายสองแล้วอ่ะ
บ่ายสองขอลูกบ่ายสองนะ
อ่า
อะไรนะ เหลือเลย
อ่าผมเฉลยราคาให้ก่อนมา
ถ้าอยากให้ไกลนะเดี๋ยวผมจะลองพุ่งไปนู่นเลยนะ ถ้าอยากให้ไกลนะเดี๋ยวเพิ่มแหลมนิดนึงลดเบสหน่อยนึงนะ
อ่า อ่า
เนี่ยแล้ววอลลุ่มนะ สบายสบายไปยืนอยู่นู่นน่ะ
อ่ะ
นะ
เปิดเผยราคาไหม พี่กุ้งเท่าไหร่นะ
อ่ะ ตัวนี้เท่าไหร่ครับผม
9,000เท่าไหร่นะ 9,500
9,500 บาทโอ้โห
คราวนี้ก็ต้องมานั่งชั่งใจกันแล้วกับอันนี้กับอันนี้ชอบอันไหน
ตายละ อันเนี้ยพูดตรงๆเลยนะ อันเนี้ยเป็นวินเทจ
อืม
นะแต่ว่าถ้าเกิดเสียงอ่ะจะเอา
เอาตึ๊บๆเลยนะ
ตึบๆแน่นๆหนักๆฟังได้ทั่วเนี่ย
ก็ต้องอันเนี้ยเนาะ อืม
นี่จัดงานที่สวนได้เลยนะ
จัดงานที่สุดได้เลยนะ
สวนหลังบ้านอ่ะมีงานเลี้ยงวันเกิดอะไรเงี้ยริมสระว่ายน้ำเนี่ยอยู่เลยนะ
อ่า เออ
สบายเนาะ
นะ โอเค
ริมสระว่ายน้ำสวนในบ้านหรือว่าเปิดหน้าบ้านอะไรเงี้ยเล่นน้ำสงกรานต์
อืม ใช่ใช่เออเนาะสงกรานต์กำลังมา
โอ้โหแน่นอนอย่างเงี้ยอยู่เลย